คำไหนที่เป็นอักษรนำลูก คำไหนลูก เก่งมากคำว่าหนาวเป็นอักษรนำคือหอนำหอนำอะไรลูกหอนำนอ นะครับต่อไปหนึ่งผลไม้เมืองหนาวมันมีอะไรบ้างลูกผักด้วยหนึ่งสองมาชอ ชอเอนอเชลออี ลินไม้โท จออีจีจีไม้เอกจี เช่นลิ้นจี่ต่อไปบออัวยอบวยบวยไม้ตี หอเอก นออางอ ฟออาฟาฟาไม้โทฟ้าอ่ะเช่นลูกเช่นหนึ่งสองสามเช่นลิ้นจี่บวย อีกรอบครับเช่นลิ้นจี่บวยเห็ด เก่งมากอ่ะหนึ่งสองมา รออัวมอรวมทออะ สออะตอสัตว์อ่ะคำนี้มีอะไรการันด้วยลูก วอแหวนการันใช่ไหมครับคำว่าสัตว์มีวอแหวนการันด้วยนะครับอ่ะต่อไปรวมทั้งสัตว์เลี้ยงนอกจากพระองค์ท่านจะแนะนำให้ปลูกผัก แล้วผลไม้แล้วยังแนะนำให้อะไรอีกลูก รวมทั้งแนะนำให้เลี้ยงสัตว์ด้วยเช่นอะไรลูกหนึ่งสองสามชอ สะกดก่อนลูกช่วยเพื่อนคนที่ไม่คล่องด้วยนะครับจอเอนอเชนชิน หอ ปอเอก กอไอไก่ อ่านเป็นประโยคลูกเช่นหมูเป็ด อีกหนึ่งรอบเช่น คำไหนเป็นอักษรนำ คำว่าหมูเป็นหอนำ หอนำมออักษรนำที่เป็นหอนำหอนำอักษร8ตัวสูตรในการจำว่าอะไรขอทบทวนหน่อยลูกนิดเดียวหญิงหยิบ หญิงหยิบแหวนหรูหนีหมีเหงื่อไหลครูออสถามเมื่อกี้ที่นักเรียนอ่านไปคำไหนที่เป็นอักษรนำนักเรียนคำว่าหมูคือหอนำมอนะครับต่อมาลูก1 2 3ทออันทำหอไอ ชออาวอ ขอ อูยูยูไม่เอกดออีดีกออีดออีดีอ่านเป็นประโยคลูกทำ สุดยอดคอยหนึ่งรอบครับทำให้ สุดยอดทำให้ชาวเขาอยู่ดีกินดีต่อมาลูก1 2 3มออีมีคอวออามอ ปอเออยออูยูยูไม่เอกอ่านเป็นประโยคลูก มีความเป็นอยู่ครูถามต่อครับคำไหนที่เป็นควบกล้ำแท้ ควบกล้ำแท้ มีความเป็นอยู่เนี่ยสี่คำเนี้ย คำควบกล้ำแท้ต้องมีพยัญชนะต้นกี่ตัวลูกสองตัวใช่ไหมครับ และเวลาอ่านออกเสียงจะอ่านออกเสียงควบกันหรืออ่านออกเสียงพร้อมกันนะครับ มีความเป็นอยู่ คำว่าอะไรลูกความนักเรียนออกเสียงครับความ และครูถามต่อคำไหนที่เป็นอักษรนำครับ คำว่าอยู่ คำว่าอยู่อักษรนำคือออ่างใช่ไหมลูกอนำยออนำยอเนี่ยออ่างนำมีอยู่4คำคือ อย่าอยู่อย่างอยากมีแค่4คำใช่ไหมครับเราเรียนไปแล้วเราต้องตอบครูได้ต่อมาลูกบรรทัดสุดท้าย1 2 3อย อางอยางยังไม่เอก พอ พอเอีย เอาเรารออะ คอรออะ อโอ มีอะไรกันล่ะลูกคอควายการันมออางอมาอ่านเป็นประโยคครับ อย่างพอ เรา เก่งมาก ขออีกหนึ่งรอบครับไป อย่าง ทำไมไม่พร้อมกันเลยอ่ะลูก1 2 3อย่าง เรารัก ทีนี้นักเรียนครับตั้งแต่บรรทัดแรกที่นักเรียนอ่านมาเรารักเฮ้ยพวกเราเป็นชาวเขาเผ่าหนึ่งอาศัยอยู่บน อาศัยอยู่บนดอยสูงนะครับได้รับพระเมตตาจาก ในหลวงใช่ไหมครับในหลวงเนี่ยได้แนะนำให้ชาวเขาเผ่าเนี้ย ปลูกผัก ปลูกผลไม้ด้วยใช่ไหมลูกปลูกผลไม้ด้วยเช่นมีผลไม้ชนิดอะไรบ้างลูก ลิ้นจี่บวยใช่ไหมครับ รวมไปทั้ง เห็ดนางฟ้านะครับทีนี้รวมไปทั้งเลี้ยงสัตว์ด้วยมีสัตว์ชนิดอะไรครับ มีสัตว์อยู่กี่ชนิดครับ เก่งมากมีอยู่3ชนิดนะครับทีนี้พอเลี้ยงพอปลูกเสร็จปุ๊บ ทำให้ชาวเขา
อยู่ดีกินดี
เก่งมากอยู่ดีกินดีไม่มีเงินไป ซื้อของอยู่ที่ตลาดเนี่ยเราก็ยังสามารถดำรงชีวิตเราอยู่ได้เพราะว่าอะไรลูก
มีผลไม้ผักหมูสัตว์
เก่งมากเราไม่ต้องไปซื้อก็ได้ใช่ไหมลูกเพราะว่าเรามีผลไม้เรามีผักกินเรามีเนื้อสัตว์
และเราก็มีน้ำกินตรงแหล่งคลอง
ถูกต้องนี่แหละนะครับทีนี้ทำให้การเป็นอยู่นั้นอยู่อย่างพอ เพียงนักเรียนครับข้อที่1ลูกข้อที่1เขาถามว่าอะไรลูก1อ่านโจทย์1 2 3สออะยอใส ทอ อูยูยูไม้เอก ทอ อีทีทีไม้เอก หอนอไอไหนอ่านยาวลูกชาวเขาอาศัยอยู่ที่ไหนโจทย์ถาม คำตอบคือบนดอยสูงสุดยอดครับข้อที่2ลูกโจทย์1 2 3นอไอใน หอลออัวงอ นอแอะ นออัมนำหอไอ ชอ อาวอ ขอเอา ปอลออูปอปลูกหออะกอผักอ่ะนักเรียนเอาแค่นี้ก่อนอ่านเป็นประโยคครับ ในหลวงแนะ ให้ ปลูกผักพอโอลอผลมอไอไม่ไม่ไม่โท ออะ รอไอ บออางอบางบางไม่โท อ่านเป็นประโยคยาวลูกผลไม้อะไร เก่งมากครับอ่านโจทย์ข้อ 2 แบบยาวเลย1 2 3ในหลวง เก่งมาก ปรบมือตัวเองลูกสุดยอดเลยอ่ะ ในหลวงแนะนำให้ชาวเขาปลูกผักผลไม้อะไรบ้าง เอาผักก่อนลูกเอาผักก่อน เอาผักก่อน เห็ดนางฟ้าผลไม้ลูก ลิ้นจี่บวยใช่ไหมครับ ถามแค่นี้ใช่ไหมลูกได้ถามเลี้ยงสัตว์ไหมไม่ได้ถามเราตอบเท่าที่โจทย์ถามโอเคไหมครับลูกอ่ะเอาสมุดขึ้นมาครับ เราเขียนเรื่องไปแล้วต่อมาเราจะตอบคำถามนะครับ